มีแต่ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
มา
ไปเจอกันเลยนะ
ไหนเนี่ย
นานๆเจอกันทีมานั่งข้างกันเนี่ย
ค่ะ
ได้คุย
ข้ากินก่อนได้ไหม
เจ้าเดี๋ยว
หิว
ระวัง
แอบมาประจบคุณหนูห้วยอีกแล้ว
ท่านยาชู องค์หญิงบอกว่าแขกมาเยอะต้องการอาหารเพิ่มอีกเจ้าที่ไปดูก่อนไป ส่วนที่เพิ่มมาเราจะจ่ายพิเศษให้อีก เจ้ารอรับหลังงานเลิกแล้วกันนะไป
ขอบคุณมากค่ะ ไม่ทราบว่าข้อเสนอที่ข้าเคยบอกท่านพิจารณาถึงไหนแล้ว
ข้านั้น ขอบคุณสำหรับไมตรีจิต เพียงแต่ว่าข้ามีคนที่ข้ารักแล้ว
คุณชายเมิ่ง ในเมื่อวันนี้ ท่านมาตามคำเชิญ ก็แสดงว่า ยังเห็นสกุลหัวเราเป็นมิตรที่ดีอยู่ แล้วจะไม่คิดดูอีกหน่อยเหรอคะ
แม่นางหัว อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ปิดประตูแล้วเข้าหมามาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
โห
นี่ด้วยปิดประตูด้วย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเหรอ
ความปลอดภัย
ประตูด้วย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อย่าขวาง
มาแล้วเนี่ย
เข้าวังแล้ว ไม่เกี่ยวอยู่บ้านเงียบ
เฮ้ย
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 โอ้ย มันเล่นแรงแบบนี้
เดี๋ยวว่ากันนะ
นี่นะว่ากันนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฆ่ามัน โอ้เล่นดินเหรอ
ฝ่าบาท
ทำไมกลับมาเร็วนะ
ฝ่าบาทคนของหัวกวงปิดวังหลวงไว้ทุกแห่งหม่อมฉันออกไปไม่ได้พี่ยะค่ะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
พี่ยะค่ะ
พระเจ้าตามเข้ามา
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทหม่อมฉันได้รับแจ้งว่ามีคนคิดกบฏเพื่อความปลอดภัยของฝ่าบาท จึงขอให้เสด็จไปอยู่ในวังดีกว่า
ใครคิดกบฏ
แม่ทัพหัวกวงกำลังไต่สวนเรื่องนี้อยู่ หลังจากได้ความแล้วจะรีบมาทูลทันทีพะยะค่ะ
บังอาจนัก
เชิญเสด็จกลับตำหนักไปซะ ขอเพียงฝ่าบาททรงปลอดภัยได้ ต่อให้พรุ่งนี้ มีรับสั่งประหารหม่อมฉัน หม่อมฉัน ก็พร้อมจะรับอาญา
ฝ่าบาท นี่ก็ดึกมากแล้วเชิญเสด็จไปพักผ่อนเถิดพะยะค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ ไปได้
ค่ะ เขามาประจบแม่นางหัวนี่นา แล้วมาทำอะไรแถวนี้อีกอะ <laughs>
ฮะ
เจ้าต่อไม้ทำไมมาอยู่เนี่ย
แล้วทำไมเจ้าก็อยู่นี่
ทำอาหารไง
ไปแล้ว
เดี๋ยว นี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ จะรีบพาข้าไปไหน กลัวข้าจะพบแม่นางหัวหรือไง
พูดอะไรอ่ะ มาเร็วขึ้นรถ
ข้ายังทำงานไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องทำอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยว
นั่งดีๆนะ
ฮ่องเต้นางโง่ไปตรงนี้อีกแล้วพวกเราจัดการ
เฮ้ยรออยู่นานแล้ว
เฮ้ยนี่นะ
เฮ้ย โอ้ย เอาเลยไม่ต้องร้อง ร้องดีนะ
ไอ้พวกหมา นี่ มันจากแม่ฟังแล้วเฮ้ยเยอะ แต่มาเฮ้ยนี่นะ
โอ้โห รอแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหคนเยอะสู้นานหน่อยโอ้โห